อ้ายสวัสดีค่ะคิดถึงจังเลย
สวัสดีค่ะเป็นไงบ้าง
จะให้พี่เรียกว่าคุณแตงโมดีไหม
เอาที่สะดวกเรียกอีเหมือนเมื่อก่อนก็ได้ค่ะ แต่ว่าไอ้คำว่าสาวฮอตเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มาจากพื้นฐานจริงๆของเราสักเท่าไหร่
ปัจจุบันเนี่ยพัฒนาขึ้นมาเป็น ปึ้งเป็นแตงโมทุกวันนี้นะฮะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมแตงโมคนนั้นถึงกับคนนี้ถึงไม่เหมือนกัน
จะว่าจะเป็นคนแก่แดดก็ได้คือเราเป็นคนที่มีความคิดที่โตกว่า
อืมอืม
ไม่คิดที่จะ เปลี่ยนเป็นคนอื่นด้วย
ในความรู้สึกเราเนี่ยเป็นอย่างนี้ก็ได้ไม่ผิดเออแตงโมเนี่ยใส่ชุดเนี่ยแล้วเกิดการผิดพลาดเคยพลาดงานไหนบ้าง
ไปงานงานหนึ่งจับแต่งตัวเป็นซินเดอเรลล่า
อุตา
เพียงแค่เราตกปากรับคำว่าเราจะแต่งงานกับคนคนหนึ่งทำไมชีวิตมันดูแบบเลวร้ายจังเลย มีคนแบบว่า ด่าเยอะมากทั้งนั้นที่เราไม่ได้ไปทำร้ายเขาอ่ะอืม
อื ม
รักคุณแม่
รักโมนะ
อืม